สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะเสนอขั้นตอนการทำพับหลังกรอบนะครับ หลังจากคลิปคลิปก่อนหน้านี้เราได้ทำพลาสติกแล้วนะครับให้พอดีนะครับ นะครับจะไม่มีระยะห่างนะครับการที่เราแต่งพลาสติกที่มีระยะพอดีชิดกันนะฮะ บีบอย่างนี้รูปทรงจะไม่เสียนะครับ แผ่นหลังก็จะไม่หลุดออกง่ายๆนะครับเพราะว่ากระชับนะครับ เหลือหนึ่งมิลนะครับโดยประมาณนะครับ จะเหลือมากกว่านั้นก็จะพับไม่สวยแล้วครับ จริงๆแล้วเหลือ ศูนย์จุดแปด กำลังดีนะครับ ดูนะ เทคนิคการพับหลังนะครับ เมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วให้ทำการล็อกนะครับ กดล็อกไว้นะครับ ล็อกตรงไหนบ้างนะครับล็อกในส่วนที่เป็นมุมนะครับ รูปทรงนี้ก็จะมีมุมอย่างนี้อย่างนี้นะครับสามด้านนะครับด้านล่างสองด้านบนหนึ่ง ก็ กดเบาๆนะครับ กดเบาๆเพื่อทำการล็อกยังไม่ให้แน่นมากเพื่อจะให้มันเคลื่อนได้นะครับ กดไว้นะครับ เห็นไหมครับ พอมันอยู่ในระบบออยู่ในระเบียบมันแล้วนะครับอยู่ในร่องแล้ว การที่เรายังกดไม่แน่นเนี่ยมันจะให้ตัวได้ขยับได้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นการรูดแล้วนะครับ กดลงไปนะครับ พับ รูดยาวๆอย่างนี้ รูดก็ยังไม่เห็นไหมครับยัง ยังไม่ให้เรียบสนิทนะครับ เพียงแต่ทำให้แผ่นหลังมันอยู่ในร่องมันนะครับ กดไล่ไปนะครับ รีดนะครับ ให้แผ่นหลัง อยู่ใน ตำแหน่ง ที่เหมาะสมนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับพอ พอแผ่นหลังอยู่ใน ตำแหน่งมันแล้ว ก็จะทำการนะครับ กดล็อกนะครับ กดลงไปนะครับ เก็บงานนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ยังไม่ถือว่า ดูนะครับ แผ่นนี่ยังไม่เรียบนะครับยังไม่สนิทนะครับ เก็บไปอีกหนึ่งรอบนะครับ กดลงไปนะครับ ให้รอบนะครับ โดยรอบนะครับ นะ พอได้ครบรอบแล้วครับเราก็จะได้ งานพับแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับ ให้ใช้ปลายนะครับ กดลงไปให้มันงุ้มนะครับเป็นการเก็บ เก็บขอบนะครับไม่ใช่ออกแรงกดให้แบนนะครับ งุ้มในส่วนด้านในให้เป็นคันไว้นะครับ จะช่วยล็อกแผ่นไว้นะครับ ถ้าเรารีดตรงๆกด กดลงไปตรงๆนี่จะทำให้แผ่น มันไม่เกาะไว้นะครับ มันต้องมีลักษณะเป็นงุ้มไว้อย่างนี้นะครับ ทำโดยรอบนะครับ อ พอเราเสร็จทำแบบนี้แล้วนะครับ ก็ใช้อีกด้านหนึ่งที่เราอุปกรณ์นี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ กดลงไปนะครับกดลงไปในขอบ ก็จะช่วยให้เรียบขึ้นมาอีก งุ้มด้วยนะครับ ออกแรงกด จะเห็นได้ว่าจากในคลิปเนี่ยครับ ผมแทบจะไม่ได้ใช้ค้อนอะไรนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าเราทำกรอบพระ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับเปอร์เซ็นต์ที่มันสูงมันก็นิ่มอยู่แล้วนะครับ สามารถกดได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นทองนะครับเปอร์เซ็นต์เก้าหกห้าอะไรขึ้นไปนะครับเก้าสิบสองขึ้นไปเนี่ยก็ รูดได้ง่ายอยู่แล้วครับแทบจะไม่ได้ใช้ค้อนนะครับ แต่ในใน กรณีที่แข็งนะครับอาจจะเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ เงินเปอร์เซ็นต์ทองนะครับ แข็งก็ต้องใช้ค้อนช่วยนะครับ มันมีความเสี่ยงการใช้ค้อนช่วยนะครับเพราะมันสร้างแรงกระเทือนนะครับให้ดูนะครับ ยอดนี่ต้องมีนิดนึง โอกาสที่ เนื้อพระนะครับ ที่เป็นเนื้อว่านเนื้อผงพวกนี้ จะหลุดได้นะครับ ใช้เท่าที่จำเป็นหรือไม่ใช้เลยยิ่งดีนะครับ งานจะพับหลังสวยไม่สวย เรียบไม่เรียบนะครับอยู่ที่เราเตรียม เตรียมงานก่อนนะครับ แผ่นหลังก็ต้องลงได้พอดีนะครับส่วนที่พับ จะต้อง มีไม่เยอะเกินนะครับยิ่งมันเยอะเหลือเหลือพับเยอะเนี่ยก็ยิ่งให้มีการย่นนะครับ งานก็จะไม่สวยนะครับ ให้เหลือระยะ ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับอยู่ที่แผ่นหลังด้วยนะครับที่ผมเหลือไว้หนึ่งมิลนะครับเพราะแผ่นหลังมันหนาไหมหนาเท่าไหร่เราต้องเผื่อด้วยนะครับ ถ้าแผ่นหลังบางๆแล้วก็เหลือไว้สัก ศูนย์จุดห้า ก็ได้ครับ ต้องดูว่าแผ่นหลังเนาะแผ่นหลังมันหนาบางเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็จะได้ให้ดูแบบนี้นะครับ